พี่หนุ่มห่วงไหมคะเวลาแต่งตัวแซ่บๆถ้าไปคนเดียวก็อาจจะห่วงนะคะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปไหนคนเดียวด้วยสิเป็นทริปที่มีความสุขมากนะคะ มีความสุขมากไปไปกับใครที่ทุกคนก็รู้ค่ะ พี่หนุ่มห่วงไหมคะเวลาแต่งตัวแซ่บๆเขาเรียกว่า ห่วงไหมถ้าไปคนเดียวก็อาจจะห่วงนะคะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปไหนคนเดียวด้วยสิ <laughs> หวานฉ่ำเลยค่ะ เป็นทริปที่มีความสุขมากนะคะ มีความสุขมาก ใครคะไปกับใครไปกับใครที่ทุกคนก็รู้ค่ะ ยิ้มอะไรเอามาดูบ้าง <laughs> มา มา มามามาเอามือถือไปเลย <laughs> เอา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 ไปอ่านเอาไหมคะ เอาเอาไปอ่าน เราจะได้รู้เราเราจะได้รู้กันไม่เยอะเอามือถือไปอ่านกันไปญี่ปุ่นมาค่ะ ตอนแรกจะไปยุโรปแล้วโอทำวีซ่าไม่ทันค่ะ คือมีแผนว่าจะไปยุโรปเลยนะคะแล้วก็ เอ่อวีซ่าต้องใช้เวลาทำประมาณสิบสี่วันสิบสี่วันถึงหนึ่งเดือนแล้วแล้วแล้วแต่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวยุโรปเราเอาไว้ไปตอนสิ้นปีแล้วกัน ไม่ทันก็เลยไปอันนี้เลยขอบคุณค่ะแตงโมหวานเจี๊ยบ หวานฉ่ำเลยค่ะ เป็นทริปที่มีความสุขมากนะคะ มีความสุขมาก ไปกับใครคะไปกับใครไปกับใครที่ทุกคนก็รู้ค่ะ พี่หนุ่มห่วงไหมคะเวลาแต่งตัวแซ่บๆเขาเรียกว่า ห่วงไหมถ้าไปคนเดียวก็อาจจะห่วงนะคะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปไหนคนเดียวด้วยสิ <laughs> เออ